สวัสดีครับ ผมนินจาโอตาคุนะครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายหัวข้อ สิ่งที่ควรรู้ก่อนการทำบุญพระสังฆทาน สวดมนต์และปฏิบัติธรรม ก่อนการตักบาตรจะต้องคิดเอาไว้ล่วงหน้าว่า เราอุทิศกุศลให้กับใครบ้างอธิษฐานอย่างไรบ้าง และใส่บาตรเราจะรีบอธิษฐานทันที และตั้งแต่ที่เราเริ่มหยิบของใส่ในบาตร หรือบางคนอธิษฐานตั้งแต่ก่อนใส่บาตรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นอย่าลืมกรวดน้ำอธิษฐานอีกทีตอนกรวดน้ำด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืม ใส่บาตรให้กับตัวเองด้วยนะครับ ก่อนการสังฆทาน อธิษฐานก่อนสังฆทาน ว่าอุทิศกุศลให้กับใครบ้าง อธิษฐานขออะไรบ้างแล้วก่อนสังฆทานเสมอๆแล้วพอทำสังฆทานเสร็จ จึงอธิษฐานตรงนั้นทีหนึ่งด้วยอธิษฐานเดียวกัน ทั้งการใส่บาตรและสังฆทาน ยิ่งทำพร้อมกับครบจนมากยิ่งมีโอกาสได้บุญมากนะครับ ก่อนการสวดมนต์เราจะต้องบอกกล่าวขออนุญาตเจ้าที่ทางเสียก่อนเพราะพวกเขาอาจได้ความเดือดร้อนจากบทสวดมนต์ พวกเขาอาจจะเบียดเบียนเราในภายหลังก็ได้ ถ้าหากจะอุทิศกุศลให้กับพวกเขาจะต้องพูดว่าขอให้ได้รับอานิสงส์จากการสวดมนต์ไปที่พวกเขาสามารถรับได้ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบารมีน้อย พวกเขาจะไม่สามารถรับอานิสงส์ได้มากเหมือนกับเทวดาชั้นสูง ถ้าให้พวกเขามากไปเขาอาจจะเดือดร้อน เอาได้ ถ้าหากไม่จำเป็นก็ไม่ต้องอุทิศกุศลให้พวกเขาได้นะครับ ก่อนการปฏิบัติธรรมต้องสวดมนต์เพื่อการผจญ ที่มักจะมาตามรังควานผู้นำเสียก่อน อย่างเช่นบทพาหุงเป็นต้น ในการปฏิบัติธรรมอย่าใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ภายนอก เราจะต้องกำหนดรู้อยู่กับร่างกายใจของเราเท่านั้น ส่วนคนที่ฟุ้งซ่าน ควรจะปฏิบัติธรรมมากกว่าเพราะยิ่งขับเลี่ยงร่างกายยิ่งทำให้ฟุ้งซ่านได้มากกว่า สำหรับคนที่มักเผลอหลับ ควรจะยืนได้มากกว่าเพราะถ้าอยู่นิ่งๆยิ่งทำให้ง่วงได้มากกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามและติดตามรับฟังนะครับ ถ้าหากท่านใดที่มีคำถามก็ฝากคำถามผ่านทาง inbox ได้นะครับ และถ้าหากว่าท่านเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ขอให้ท่านช่วยแชร์ให้คนรู้จักของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตาม